สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีการวางผ้าตัดผ้าถุงป้ายเปิดตลอดนะคะ โดยใช้แพทเทิร์นแค่สะโพกแบบนี้นะคะ เราจะวางกลิ้งแบบนี้นะ มีขั้นตอนการทำอย่างไรนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปได้จ้ะ เมื่อเราตัดและกลิ้งออกมาแล้ว เราก็จะได้เกล็ดแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปนะคะว่าวิธีการวางผ้าและก็กลิ้งนี่ควรวัดความยาวอย่างไรนะคะ สอนละเอียดทุกขั้นตอนค่ะสำหรับขั้นตอนการวางผ้าถุงแบบนี้นะคะ ก็ดูแล้วทำตามได้ง่ายๆเลยค่ะ เราจะได้ตำแหน่งของผ้าถุงที่มีเกล็ดเอวที่สวยงามนะคะ ใส่แล้วเอวอกกระชับค่ะ ก็อยากรู้ว่าขั้นตอนการวางผ้าทำอย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า เรามาดูวิธีการกลิ้งผ้าถุงตัวนี้กันนะคะ เราก็จะเห็นว่าแพทเทิร์นตัวนี้ก็คือเป็นผ้าถุงแค่สะโพกค่ะ เราจะกลิ้งแค่ตำแหน่งของเกล็ดนะคะ แล้วก็จะไปตัดเย็บกัน แล้วก็จะไปตัดเย็บกันง่ายๆเลยค่ะนะ ก็ทุกคนจะเห็นว่าผ้าชิ้นนี้ก็คือเป็นผ้าที่ผ้าไทยนะคะ เราก็จะมีการอัดกาวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าผ้าถุงอ่ะแต่ละผืนอ่ะมีความกว้างเท่ากันหรือไม่ แต่ว่าในแพทเทิร์นที่อ้อยทำนี่เป็นมาตรฐานเลยก็คือจะทำอยู่ที่ หนึ่งเมตรแปดสิบนะคะ ก็คือสองหลานั่นเองนะคะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี่ค่ะ แบบนี้นะ แล้วถ้าเกิดว่าผ้าเราเหลือหรืออะไรเราก็มายื่นเอาได้ค่ะนะคะ เราก็จะใช้วางแบบนี้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเห็นอ่ะลองคำนวณคร่าวๆ หลังจากที่เราอัดกาวมาแล้วนะคะ เราอัดกาวมาแล้วก็คือจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่าจะเหลือพื้นที่ว่าง เวลาไปซื้อกาวก็จะซื้อแค่เม็ดแปดสิบนะคะ เราก็จะอัดไป แต่ตรงเนี้ยเราจะกันไว้สำหรับทำขอบต่างหากค่ะนะคะ ทำขอบเป็น ขอบต่างหากนะ หรือว่าใครจะใช้เป็นผ้าขอบหลบก็ได้ชิ้นนี้ แต่ถ้าผ้าเราน้อยมากกว่านี้ เราอาจจะใช้ผ้าอื่นได้สำหรับขอบหลบในตัวนะ แต่ถ้าเป็นขอบที่เป็นขอบต่างหากเราต้องใช้ผ้าตัวแบบนี้อ่ะ อันนี้เราก็จะกันผ้าออกไว้นะคะอ่ะ ทีนี้เราก็จะตัดออกเลยค่ะ ผ้าชิ้นนี้นะ เพราะว่าเหลือแล้วค่ะ ผ้านี่เวลาตัดทำขอบเราจะต้องตัดสอง สอง สองความยาวนะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะ อันนี้ได้เท่านี้แหละ ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ เจ็ดนิ้วแปดนิ้วแล้วแต่ผ้าที่เหลือเลยนะ ขอบเราจะใหญ่หนึ่งนิ้วค่ะ ตัดออกมาก่อนเลย นี่ แล้วเราจะใช้ผ้าที่เหลือนะมาวางค่ะ เรารีดผ้าออกมาให้เรียบร้อย รีดพับชายให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เราถึงจะมาวางกลิ้งกันทีเดียวนะ นี่อันนี้ อ่ะ เรากันผ้า นี่เรากันผ้าไว้ทำขอบต่างหากแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมา วางแบบนี้กันค่ะ เราก็จะลองคำนวณดูซิว่าที่เราเหลือเนี่ย เราตัดขอบออกมาแล้ว ผ้าเราเหลือเยอะไหม ลองเอาแพทเทิร์นมาค่ะ วางคำนวณคร่าวๆก่อนนะ นี่ค่ะก็จะเหลือประมาณนี้นะเหลือหน่อยหนึ่งนะคะ ก็จากตรงนี้เรายื่นได้มากกว่านี้ได้เพราะว่าผ้าเราเหลือนะคะแต่ตรงนี้ที่ทำไปให้ไม่ต้องยื่นมากกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมากเกินไปแบบเหมือนกับไปซ้อนมากเกินไป อ่าอันดับแรกเราก็ไล่กาวเรียบร้อยแล้วนะแล้วเราก็วัดพับชายแบบนี้ค่ะเราจะแล้วแต่เลือกชายของแต่ละตัวนะทีนี้ผ้าถุงยาวเท่าไหร่เราก็วัดมาค่ะ ผ้าถุงตัวนี้เขาต้องการยาวสามสิบห้าค่ะแต่ว่าผ้าเขาเขาเขา ผ้าเขายังไงอะไม่ไม่ผ้าเขาไม่ยาวอะไม่กว้างอะ ผ้าเขาไม่ยาวมากนะคะชิ้นนี้นะอ่ะลองวัดนี้เนี่ยตัวนี้ได้สามสองครึ่งเองค่ะนะคะที่อ้อยคำนวณไว้นะเพราะว่าผ้าชิ้นนี้คือเขาผ้าแบบหน้าหน้าสั้นอะเนี่ยความยาวของเขาสั้นนะนะคะทุกทีผ้าที่เราซื้ออะจะอยู่ที่ประมาณสามแปด สามเก้านิ้วเลยค่ะแต่ตัวนี้คือเขาสั้นเป็นผ้าไทยแบบแล้วแต่ลักษณะของผ้าแต่ละชิ้นน่ะก็บอกเจ้าของเขาแล้วเจ้าของบอกเอาเท่าที่ยาวได้ก็คือสรุปว่าเราจะวัด สมมุติว่าถ้าเกิดเราไปวางยาวสามห้านะเราก็วัดจากเนี้ยมา จากเส้นชายเนี่ยตรงนี้นะที่เรารีดเนี่ยค่ะเราก็วัดขึ้นมาสามสิบห้านะคะถ้าเป็นขอบหลบในตัวนะหมายถึงไม่มีขอบต่างหากนะแต่ถ้ามีขอบต่างหากก็คือเราจะวัดอยู่ที่สามสิบสี่เพราะเราจะมีขอบต่างหากอีกหนึ่งนิ้วก็เท่ากับว่าผ้าถุงตัวนั้นเมื่อเสร็จแล้วจะอยู่ที่สามสิบห้าตามที่เราต้องการอ่าแล้วทีนี้เราเราเราดูตรงนี้ก่อนนะตัวนี้ของอ้อยนี่เขาต้องการสามสิบห้าก็จริงแต่ทีนี้ผ้าเราไม่พอเราก็เลยเท่ากับว่าเราก็ต้องวัดได้แค่สามสองครึ่งอ้อยก็วัดมาเลยค่ะสามสองครึ่งจุดนี้นะคะ เนี่ยวัดออกมาแล้วค่ะนี่ชิ้นนี้นะคะ นี่ค่ะวัดวัดมาเป็นเป็นแถบแบบนี้แล้วค่ะ นี่นะหลังจากนั้นเราก็จะมาวางแพทเทิร์นเลยค่ะ อ่าวางแพทเทิร์นเลยนะเราต้องเราต้องหงายผ้า ชิ้นโชว์ขึ้นเลยค่ะ เราก็วางแบบนี้นะคะอ่าวางไปเลย นี่นะคะ เราต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนตรงฝั่งนี้เพราะว่าเราจะไม่เผื่อผ้าแล้ว อันนี้นะวางแบบนี้วางแบแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ใช้แพทเทิร์นของเราที่ได้ไปนี้นะคะนี่หรือว่าแพทเทิร์นที่เราทำเสร็จแล้ว เราก็วางสุดนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเผื่อพับชายให้แล้วนะตรงนี้นะ พับไปแล้ว เนี่ยเอาสุดตรงนี้เลยไม่ต้องเผื่อแล้วนะเพราะว่านี้คือเผื่อที่กระดาษนี้คือเผื่อเย็บไปให้แล้วค่ะ หลังจากนั้นก็กัดเข็มหมุดจากทุกคน กัดเข็มหมุดไล่ไปนี่นะคะนะคะ นี่ค่ะเมื่อเรากัดเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคนเราก็วางแพทเทิร์นไปคือเอาเส้นเอวกับเส้นชอล์กที่เราขีดความยาวของผ้าถุงเนี่ย วางไล่ไปให้เรียบนะคะเนี่ยเมื่อเราวางไล่มาแล้วเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนะเดี๋ยวจะกลับให้ดูนะ เป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยยาวแบบนี้เลยนี่แบบนี้นะอ่ะ ทีนี้เราจะมากลิ้งแล้วค่ะ เราจะมากลิ้งแล้วนะเนี่ยก็คือเป็นการวางที่ง่ายมากเลยส่วนสำหรับตรงนี้เราไม่ต้องกลัวเพราะเราวัดความยาวมาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ตรงนี้ก็คือเราจะพับยังไงก็ได้เพียงแต่เราจัดตรงนี้ให้มองดูเรียบเท่านั้นเองนะคะในช่วงเกล็ดนะหลังจากนั้นเราจะมากลิ้งกันค่ะเราจะเห็นว่าป้ายตรงชิ้นนี้นะคะที่เป็นเส้นพับป้ายตรงนี้เนี่ยเส้นนี้พับป้ายตรงนี้นะคะ เนี่ยเราเราถึงบอกว่าถ้าผ้าเขาจะเหลือมากน้อยอ่ะก็คือจากเส้นเนี้ยเนี่ยมาถึงตรงเนี้ย เนี่ยเราก็วางแบบนี้ได้เลยเนี่ยถ้าผ้าเราเหลือเราก็วัดยื่นออกไปได้เลยเนี่ยตรงนี้นะคะกระดาษก็คือแบบนี้ได้เลยนะแต่ถ้าเราไม่พอเราก็สามารถพับไปได้ค่ะพับเข้าไปให้เหลือน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เนาะเพราะผ้าแต่ละชิ้นไม่เหมือนกันนะคะเราก็จะกลิ้งกันค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเหลือป้ายอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ นี่เราก็กลิ้งไปสอดคาร์บอนอยู่ใต้ใต้เนี่ยค่ะที่กาวที่เรากลิ้งกาวที่เรารีดแล้วเนี่ยเราสอดคาร์บอนโดยที่ใช้คาร์บอนแบบแบแบบนี้เลยค่ะเพราะเรากลิ้งฝั่งเดียวเพราะฉะนั้นเราเอาด้านที่เป็นเนื้อคาร์บอนนะขึ้นมานะคะวางใต้ลงไป แล้วเราก็กลิ้งเกล็ดไปทุกเกล็ดเลยค่ะ เนี่ยนะคะกลิ้งเส้นกลางไปด้วย เส้นกลางจะกลิ้งหรือไม่กลิ้งก็ได้แต่อ้อยจะใช้จับเส้นกลางเย็บเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็กลิ้งแต่เวลาเรากลิ้งเนี่ยเราไม่กลิ้งเส้นบนนะเราจะกลิ้งเส้นล่างที่เราเป็นเส้นเก็บเอวนะคะนี่กลิ้งเส้นสีน้ำเงินเส้นล่างนี่นะคะ อ่ะเราก็กลิ้งเก็บไปเนี่ยกลิ้งไปอย่างเงี้ยจนจนให้หมดจนให้สุดอีกด้านหนึ่งเลยค่ะนะคะ หลังจากนั้นเราก็พับไปแบบนี้อ่ะทีนี้เรายังไม่ได้กลิ้งตรงนี้เส้นนี้เส้นพับป้ายตรงนี้นะเราก็กลิ้งลงไปค่ะนะคะ นี่จ้ะได้แล้วทีนี้เราก็พับไปแบบนี้เรื่อยๆเขาจะได้มองดูไม่เกะกะนะคะเราก็มองดูอ่าตรงนี้ถึงไหนแล้วเราก็อ่าเหลือเกล็ดข้างแล้วกลิ้งเกล็ดข้างไปค่ะ นี่นะคะเราก็กลิ้งติ๊กไปอย่างเงี้ย นี่ตรงนี้ก็เหมือนกันเราก็กลิ้งไปนี่เรามาเข้าสู่เกล็ดหลังแล้วนะเนี่ยตรงนี้เราก็กลิ้งไป กลิ้งเส้นเอวไป อ่ะแล้วก็กลิ้งเกล็ดไป เนี่ยเรามาสู่ข้างหลังแล้วไวนะคะเนี่ยแบบนี้จะง่ายเราไม่ต้องวาง pattern ให้เกะกะแต่ก่อนเราก็ทำ pattern ขายแบบยาวนะแต่ว่ามาตอนหลังก็ประยุกต์อย่างที่บอกอ่ะมันทำให้เกะกะค่ะตรงนี้กระดาษมันจะเกะกะมากเลย นี่นะคะเราก็พับมาเรื่อยๆแบบนี้นะจะได้มองดูไม่รุงรัง ไม่รุงรังนะคะอ่ะทีนี้เรามากลิ้งเกล็ดอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่จ้ะแบบนี้ตรงนี้เราก็ติ๊กเส้นกลางไว้ ไม่ต้องติ๊กลงไปหมดก็ได้เราแค่เอาไว้จับนะคะ จับเย็บนะตรงนี้ก็ติ๊กเส้นกลาง อ่ะดูดูก่อนนะว่าเส้นเอวกลิ้งเสร็จหมดยัง นี่ค่ะเรากลิ้งเส้นเอวไปเส้นล่างนะเส้นเอวอ่ะ เราก็กลิ้งเกล็ดอันนี้เกล็ดด้านในละสามเกล็ดเนี่ยนะคะ แล้วก็นี่ไป นี่นะคะกลิ้งเกล็ดอ่ะกลิ้งเส้นเกล็ดเอวกลิ้งนี่ไป หลังจากนั้นเราก็ เราก็กลิ้งเนี่ยเส้นต่ำเนี่ยนะคะที่เรามีการเก็บไปนี่ไว้อ่ะแล้วก็กลิ้งเกล็ดไป หมดยังหมดแล้ว หมดแล้วนะคะนี่ตรงนี้เราก็ตรงนี้เราจะพับเย็บอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะแล้วก็ขีดติ๊กเอาก็ได้ขีดในนี้เอานะ นี่ค่ะแบบนี้นะอ่ะพับเย็บหนึ่งนิ้ว แล้วก็ติ๊กมาสักนิ้วครึ่งตรงนี้ค่ะนะคะติ๊กลงไปเวลาเราพับเย็บแล้วก็พับเส้นนี้ค่ะ นี่เขาก็จะหุบไปเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาจะซ้อนอยู่ด้านในเราไม่ต้องเผื่อเยอะเอาให้เลยเอวมา ก็พอค่ะนะคะไม่ต้องม้วนไปถึงกลางหลังเยอะนะคะนี่ตรงนี้ก็คือ ได้เลยเนี้ย เดี๋ยวขีดก่อน นี่นะคะเดี๋ยวเราจะพับเย็บเส้นนี้ค่ะ นี่นะคะเราก็พับเย็บตรงเส้นนี้เลยนะอ่ะทีนี้เราจะเห็นว่าเมื่อเราเสร็จแล้วเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่เราก็จะได้เกล็ดมาเป็นแบบนี้นะคะเอาหงายให้ดูนะ เนี่ยค่ะเกล็ดเขาก็จะมาอยู่แบบนี้ค่ะ เนี่ยเมื่อเรากลิ้งมาแล้วเดี๋ยวอาขีดให้ดูก็ได้นะ จะได้ชัดๆนะคะ นี่ แพทเทิร์นที่ได้ไปอย่าคว่ำอย่าคว่ำเท่านั้นเองนะคะถ้าคว่ำจะผิดด้านนะตัวนี้จากขวาทับซ้ายจะเป็นซ้ายทับขวาเลยถ้าเราคว่ำแพทเทิร์นนะ เนี่ยเดี๋ยวอ้อยขีดออกมาให้ดูนะจะได้เห็นชัดๆค่ะ เนี่ยเมื่อเรากลิ้งออกมาแล้วเพราะว่าเราถ้ากลิ้งคาร์บอนสีเหลืองมันจะมองไม่เห็นนะ เนี่ยค่ะก็จะได้เป็นตำแหน่งของเกล็ดแบบนี้นะนี่ทำช้าๆให้ทุกคนดูอยากเข้าใจนะเนี่ย ทุกคนซื้อแพทเทิร์นไปแล้วจะได้มาดูแบบบางคนยังวางไม่ถูกเลย <laughs> อ้อยก็ไม่รู้จะจะยังไงนะเนี่ยอุตส่าห์สอนตั้งเยอะตั้งแยะแล้วเนี่ย หวังว่าคลิปนี้จะเข้าใจกันนะ นี่ค่ะนี่ตรงนี้นะเนี่ย อ่ะทีนี้เดี๋ยว กลิ้งไปเนี่ยแบบนี้ค่ะทุกคน นี่นะอ่ะ เราก็กลิ้งไปเนี่ยค่ะ เส้นเอวไม่กลิ้งให้ดูนะ รู้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมากลิ้งเราอ่านี่เป็นเส้นป้าย เส้นพับป้ายของเราคือเส้นนี้นะคะ เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยเขามองดูเยอะและเราต้องมีเกล็ดให้เขาข้างในด้วยค่ะ เราก็จะกลิ้งเกล็ดตรงนี้ลงไป อ่าเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำให้ดูนะ แต่ว่าจะให้ดูภาพรวมแบบนี้ เมื่อเรากลิ้งออกมาแล้วเราก็จะได้เกล็ดแบบนี้ค่ะทุกคนนะ เนี่ยค่ะ ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ เราจะเห็นว่ามีตำแหน่งของเกล็ดข้างสองข้างนะคะ เนี่ยคือตำแหน่งของเกล็ดว่าใครเอวเท่าไหร่อ่ะเขาจะอยู่ช่วงข้างสะโพกพอดีนะคะ เวลาเราใส่อ่ะเอวจะโอบกระชับ เพราะว่าเราจะมีเกล็ดที่ใหญ่มากกว่าตรงนี้ แต่ถ้าเราไปซื้อผ้าถุงที่เขาขายแบบ free size อ่ะเขาจะเย็บเท่ากันเลยแบบเขาไม่ได้หาตำแหน่งแบบนี้เวลาเรามาใส่อ่ะขอบเอวก็จะเหลือบานนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราทำแบบ pattern ที่เป็นของเราเองอ่ะมันย่อมดีมากกว่าอยู่แล้วเหมือนเราตัดเสื้อผ้า มันก็จะพอดีมากกว่าที่เราจะไปซื้อนั่นเองนะคะ ก็แบบเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นที่เขาขายก็คือเขาไม่รู้ว่ายังไงคือเขาขายแบบ free size แล้วเขาก็ขายถูกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะมาทำให้มันมองดูเหมือนงานตัดอะคือมันก็ไม่คุ้มกับคนที่ขายนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากใส่เสื้อผ้าสวยๆเราก็ต้องทำที่อะไรที่เป็นตามไซส์เราเท่านั้นเองนะคะ ก็นี่แหละค่ะแบบนี้นะอ่ะทีนี้ตกลงว่าตรงนี้นะที่ว่าทำเนี่ยให้ดูก็คือเป็นเกล็ดข้างนะเราจะมีทั้งหมดอะเกล็ดที่ทำเนี่ยคือจะต้องเย็บทุกเกล็ดเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเกล็ดค่ะนะคะเนี่ยทั้งหมดเก้าเกล็ดเนี่ยเย็บไปเลย แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมีถ้าเกิดว่าผ้าชิ้นไหนมีมีสาบเผื่อป้ายตรงนี้เยอะน่ะเราต้องมีเกล็ดตรงนี้ด้วยไม่งั้นผ้าเขาจะเหลือเกินไปนะคะเดี๋ยวไอ้แกะก่อนนะ แกะก่อน แกะออกก่อนเด้อ อ่ะเนี่ยพลิกให้ดูทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ แกะออกมาโอ้ยเนี่ยมันตัวที่สามแล้วทุกคนแพทเทิร์นเยินแล้วค่ะ เนี่ยเราก็จะต้องใช้สกอตเทปแปะตามเนี่ย พอเรากลิ้งแล้วกระดาษเขาจะขาดแบบนี้แหละนะคะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องใช้สกอตเทปแปะเขานะคะนี่ตัวที่สามแล้วจ้ะ เนี่ยถึงบอกว่าเราจะกี่ตัวก็คือ เราก็ใช้ตัดได้ง่ายนะคะเพียงแต่เราต้องแปะสกอตเทปอะเราจะไม่ลุ่ยอย่างนี้นี่อันนี้ก็ไม่ได้แปะไงนะคะเพราะตัดหลายตัวแล้ว นี่ค่ะเราจะเห็นว่าจากตำแหน่งของ ของเกล็ดตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องมีเกล็ดให้ นะคะอ้อยก็จะกลิ้งแบบนี้ เนี่ยถ้าเกิดว่าใครผ้าเหลือเงี้ยทุกคนก็จากเกล็ดตรงนี้หรือขีดเองก็ได้นะคะกลิ้งลงไป กลิ้งลงไปเลยจ้ะ เนี่ยนะจะได้มีเกล็ดตรงนี้ค่ะอ่ะ เท่ากันเนาะ นี่จ้ะก็เท่ากับเป็นสิบเกล็ดนะ นี่ค่ะตรงนี้จ้าเขาก็จะไปอยู่ตำแหน่งใกล้เคียงกันนะ นี่ค่ะแล้วก็จะมีเกล็ดด้านในด้วยนะ นี่เกล็ดเขาก็จะตรงกับตรงนี้ แล้วเราพับเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนก็เหลือขั้นตอนเย็บนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะว่าขั้นตอนเย็บนี่จะต้องแยกเป็นคลิปไหมมันแลเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนาะใช่ไหม หรือว่าจะทำเป็นคลิปเดียวดูดีทุกคนนะคะก็เดี๋ยวไปดูวิธีการเย็บแล้วกันนะ ค่ะเดี๋ยวไปอ้อยจะจับเย็บให้ดูสักสองสามเกล็ดเนาะวิธีการเย็บนะคะก็คือเนี่ยแหละเป็นการเสร็จแล้วค่ะทุกคนนะ นี่นะเสร็จแล้วนะ นะจ๊ะ ตรงนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะไปไปโค้งนะคะไปโค้งก็เดี๋ยวเป็นเรามารีดพับกันนะคะ จ้ะก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปในการที่จะเย็บนะคะ ค่ะสำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเย็บแล้วกันนะคะทุกคนนะอันนี้ก็คือสิบกว่านาทีแล้วค่ะสำหรับขั้นตอนการวางกลิ้งนะก็เดี๋ยวคลิปหน้านี้เรามาดูวิธีการที่เราจะมาเย็บกันนะคะว่าเย็บอย่างไรและรีดเกล็ดทำอย่างไรนะคะแล้วจากตัวนี้ที่เราเหลือผ้านี่นะคะเราก็จะมาดูค่ะว่าตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวอ้อยรีดกาวใส่นะรีดกาวใส่ด้านนี้หลังจากนั้นก็ตัดแบ่งผ้าแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ แบ่งครึ่งเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอารอยต่อของตรงนี้มามาต่อให้เป็นชิ้นเดียวกันเราจะได้ทำขอบแบบทำขอบเป็นผ้าตรงยาวๆนะคะเพราะว่าเราจะเห็นว่าไปผ้าถุงเนี่ยคือเขากว้างยาวมากเพราะฉะนั้นขอบที่เรากะไว้เนี่ยเราจะต้องมาต่อ ขอบด้วยค่ะไม่งั้นผ้าเราไม่พอนะคะก็เดี๋ยวติดตามรับชมได้ในคลิปหน้านะคะเป็นขั้นตอนการการเย็บแล้วก็การลบขอบนะคะพร้อมสอนติดตะขอด้วยค่ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะวิธีการวางผ้าตัดผ้าถุงป้ายเปิดนะคะที่ใส่แบบเกี่ยวตะของง่ายๆอ้วนขึ้นหรือผอมลงแล้วก็ขยับเอวได้ง่ายๆค่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะในขั้นตอนเย็บค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ